สวัสดีครับอยู่กับช่องของพีทนะครับวันนี้รีวิวรถยนต์มือสองนะครับวันนี้เอา Honda Jazz โฉม จี อี นะครับตัว หนึ่งจุดห้า วี มารีวิวให้กับ ลูกค้าทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะฮะ ในส่วนของ Jazz เนี่ยนะครับ ก็ ถือว่าเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมนะฮะ มียอดขายที่ดีและยิ่งเป็นโฉม จี อี เนี่ยนะครับ Honda เนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จ สูงมากนะครับสำหรับการ ผลิตรถ นะครับ รุ่น Honda Jazz เนี่ย นะออกมาจำหน่าย นะฮะและก็เป็นโฉม จี อี นะที่ทำให้มียอดขาย ถล่มทลาย นะแล้วก็เป็นโฉมที่ใช้ดี นะครับแล้วก็ มีความลงตัว นะ และยิ่งเป็นมือสองทุกวันนี้ราคาก็ไม่ได้ได้แพงมากอะไรนะครับ สำหรับคันนี้นะครับปี สองพันสิบสอง จด ปี สิบสาม นะครับ ไม่วิ่งมา หนึ่งแสน โล นะ ไม่วิ่งมาแสนโล นะของเราก็เปิดราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าที่มีรายได้อยู่ประมาณ หมื่นห้าหมื่นหกพัน นะครับ อันนี้ก็ซื้อคนเดียวได้เลย นะฮะจัดคนเดียวซื้อคนเดียวหมายถึงว่าไม่ต้องค้ำนะครับ ใครสนใจก็ โทรเข้ามานะครับ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เก้า เก้า แปด ห้า เบอร์เดิมนะครับ ในส่วนของรายละเอียดนะครับตัวนี้นะ จะได้เป็นล้อแม็กนะครับ นะลาย ที อี ลายยอดนิยมแหละนะครับ นะ แล้วก็ในส่วนของ แจ๊สคันนี้ก็ ใส่สปริงโหลดให้แล้วเรียบร้อยนะฮะโช้คเดิม นะฮะโช้คเดิมสปริงโหลดเฉยๆนะฮะก็ จัดทรงให้สวยงามขึ้นนั่นแหละนะครับ รายละเอียดรอบคัน ก็ถือว่าเป็นรถ ที่ยังคงมีเสน่ห์ นะยังมีเสน่ห์อยู่ นะ แจ๊สเนี่ยนะครับเป็นรุ่นหนึ่งเลยนะครับที่แบบว่า ไม่ว่าผู้ใช้นะครับลูกค้าจะอยู่ในช่วงของ วัย ไม่ว่าจะยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ หรือสี่สิบกว่านะฮะขับแจ๊สเนี่ยก็ยังดูแบบ เหมาะสมอยู่ นะครับ คือพูดง่ายๆว่าแจ๊สเนี่ยแทบจะตอบโจทย์ได้ทุกวัยนะ นะครับ ก็คือใช้ใช้งานได้ไม่ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายด้วยนะนะครับสำหรับแจ๊สนะ นะครับอันนี้ก็คือรอบรอบคันเลยของคันนี้นะครับเส้นสาย นะลูกค้าจะได้แบบ สวยๆไปเลย นะครับ แจ๊สนะครับถือว่าเป็นรถ อเนกประสงค์อีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นั่งรถยนต์ที่ออกเป็นแคมปิ้งนะครับ นะก็เหมาะเพราะว่าแจ๊สเนี่ยมันพับเบาะด้านหลังได้ นะฮะ พับเบาะด้านหลังได้ นะมีที่วางของเยอะ นะจะเป็นสายขนคนขนของ ได้หมดนะฮะ เนี่ยอันนี้ติดเบาะคนนั่งเฉยๆนะนะครับเดี๋ยวผมพับลงให้ เพื่อให้เห็นภาพนะครับเพื่อให้เห็นภาพ นะ นะฮะ นะครับ เป็นเบาะผ้านะ นะครับ คือ บ้านเราเนาะนะครับ อากาศมันร้อนนะครับเบาะผ้าเนี่ยก็ มีข้อดีนะครับ นะไม่อมความร้อนนะจอดตากแดดขึ้นมาเนี่ยมัน นั่งถ้าเป็นเบาะหนังเนี่ย มันก็ทำให้เรา รู้สึกร้อนผิวสัมผัสนะครับแต่ถ้าเบาะผ้าเนี่ยมันก็ไม่อมความร้อนก็มีข้อดีนะฮะแต่ว่าเราต้องรักษาความสะอาดหน่อยนะฮะ รักษาความสะอาดนิดนึงนะครับ อันนี้คือด้านบนเพดานนะครับ ถือว่าคันนี้ก็น่าสนใจนะครับเปิด สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มีล้อแม็กให้ชุดหนึ่งนะครับนะใส่สปริงโหลดให้ชุดหนึ่ง นะครับ จัดทรงให้ นะ ได้รถโครงสร้างเดิมๆนะฮะ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันโลโก้แดง นะฮะตัวนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า วี นะครับ นะ ปรับกระจกนะครับปรับองศาเป็นแบบไฟฟ้าแต่ก็ พับพับแบบเมนวลนะนะครับก็คือพับมือแต่ว่าปรับไฟฟ้านะครับ นะ เครื่องเล่นวิทยุนะครับก็เป็น ดับเบิลยู เอ็ม เอ นะครับ เอ็ม พี สาม เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะ แต่ทุกวันนี้บางคนก็ไปติดจอนะไม่ได้แพงนะครับจอ นะ ติดจออยู่ประมาณไม่ถึง ห้าพัน นะครับไม่ถึง ห้าพัน ได้เป็นจอ Android ด้วยนะครับเล่น YouTube ได้สบายๆนะ ในส่วนของฟิล์มในส่วนของรายละเอียดอื่นนะครับเรียบร้อยนะครับตัวนี้นะ มาดูเลขไมล์นะครับ เออคันนี้มีกุญแจดอกเดียวนะครับเป็นกุญแจรีโมทนะถ้าหากลูกค้าท่านใดได้ไปนะครับก็ ต้องไปทำกุญแจเพิ่มนะนะฮะ ครับเกียร์ ซี วี ที นะครับ นะครับตัวนี้เกียร์ ซี วี ที นะไมล์แสน ไมล์แสนกับอีกหนึ่งหมื่นนะครับ นะ นั่งสบายนะครับ แจ๊สเนี่ยมันเป็น อีกรุ่นหนึ่งเลยที่ผมบอกว่าเวลาขับเดินทางไกลเนี่ย รู้สึกสบายเวลานั่งเนี่ย ไม่รู้ว่า เกี่ยวกับการออกแบบทรงเบาะหรือเปล่านะฮะเพราะว่าผม จะรู้สึกว่าเบาะของแจ๊สเนี่ยมันจะพยุงหลังเรา แล้วก็ในส่วนของ อ่าช่วงขานะครับคือผมเนี่ยต้องบอกว่าผมเป็นคนที่ปวดหลังนะครับเวลานั่งรถเนี่ยผมต้องถ้าเป็นรถผมเองเนี่ยผมต้องเอาหาหมอนนะฮะ หรือหาเบาะหาหมอนมารองหลังแต่ถ้าผมนั่งแจ๊สนะผมจะรู้สึกว่ามันขับได้สรีระพอดี ในการนั่งนะครับทำให้ผมไม่ปวดหลังเวลานั่งไกลๆเนี่ยผมจะรู้สึกว่าเบาะเนี่ยมันพยุงตรง ตรงสะบักหลังผมไว้พอดีเลย แล้วก็ในช่วงของขาที่ผมเหยียบคันเร่งเหยียบ เบรกเนี่ยมันจะพอดีมันจะไม่ทำให้ผมไม่รู้สึกปวดหลังนะฮะอันนี้ใคร ใครเคยปวดหลังแล้วก็ลองมานั่งขับแจ๊สดูนะ นะครับ อาจจะรู้สึก เหมือนผมก็ได้นะครับรู้สึกว่าเออมันนั่งสบาย นะมันขับขี่สบายมัน control รถได้ดี นะโดยที่เราไม่ต้องเอาเอาหมอนหรือว่าเอา พวก มารองหลังนะอันนี้ก็ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะที่ผมมองว่าแจ๊สเนี่ยมันออกแบบได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ภายนอกในส่วนของพื้นที่ภายในหรือว่าในส่วนของการ นั่งการขับนะครับเขาอาจจะใส่ใจก็ได้นะครับอันนี้เขาอาจจะ ในความคิดผมก็อาจจะเป็น เป็น วิศวกรเขานะเขาอาจจะออกแบบมาเพื่อรองรับนะครับ นะเขาเพื่อรองรับให้ให้เกิดการนั่งที่สบายขึ้นก็ได้ นะสำหรับแจ๊สนะครับนะหรือว่าใครเคยใช้อยู่นะรู้สึกว่านั่งสบายก็มาแชร์กันได้นะครับในคลิปนี้นะนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้ใช้แจ๊สนะ นะครับนานๆจะได้ขับทีผมก็บอกไม่ถูกนะครับว่าเกิดความแตกต่างกันจริง นะแต่สำหรับผมเนี่ยมันเกิดมันเกิดจริงนะครับผมก็ แต่ถ้าหากว่าได้ใช้นานๆผมจะ รู้สึกได้เลยนะว่ามัน แตกต่างกันจริงหรือไม่จริงนะครับ ก็ เอาตามความรู้สึกนะครับ มาดูในส่วนของห้องเครื่องดีกว่านะนะครับห้องเครื่องนะ คันนี้มีอะไรนะครับน็อตซอกนอกซอกในเดิมๆนะครับ นะสำหรับแจ๊สคันนี้ นะครับเป็นรถที่ดูง่ายๆนะฮะเป็นรถที่ดูง่ายๆเพราะว่า ไม่มี ในเรื่องของชนหนักนะครับ น็อตฝา นะครับอันนี้เป็นสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินนะนะครับจะตีว่าเป็นสีน้ำเงินก็ได้นะครับ สีกำลังสวยนะฮะสีกำลังสวย นะฮะ เกียร์ออโต้นะครับนะครับเครื่อง แอล สิบห้า อันนี้ก็ สำหรับแจ๊สคันนี้นะครับ เครื่องแห้งๆห้องเครื่องดีๆแล้วก็ น็อตฝาไม่เคยขันไม่เคยไข นะ แอล สิบห้า เอ เจ็ด นะครับ นะขอโทษทีนะครับ แอล สิบห้า เอ เจ็ด ถ้าเป็น บี เจ็ด น่าจะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบเนาะนะฮะนะอ่า นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง แอล สิบห้า เอ เจ็ด นะครับเป็นตัว Jazz จี อี นะครับ ปี สองพันสิบสองจุดสิบสาม นะฮะ สีน้ำเงินสวยๆนะฮะใครสนใจก็ ทักทายเข้ามาโทรสอบถามเข้ามานะครับ พับเบาะลงไปเนี่ยนะครับถ้าเรามี ข้าวของเยอะเราก็ บรรทุกได้ แต่ถ้าเราต้องการที่จะนอนหรือว่าแคมปิ้งอะไรเราก็สามารถนอนได้เลยนะนะครับรถติดๆบางทีกลับบ้านต่างจังหวัดเนี่ย นะครับก็ต้องจอด นอนก่อนนะฮะพักรถพักคนก่อนนะฮะ อันนี้ก็สะดวกสบาย นะฮะ อันนี้ก็เป็นอเนกประสงค์ ในเรื่องของรถอเนกประสงค์เนี่ยผมต้องยกให้แจ๊สเลยนะครับเป็นรถเก๋งที่ ออกแบบได้ดีนะครับต้องยอมรับนะฮะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ถ้าใครสนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะครับต่างจังหวัดจัดได้นะครับโอนจองเพียงแค่ห้าร้อยบาทนะครับ นะ จัดไม่ผ่านก็ยินดีทำคืนเงิน ทุกบาททุกสตางค์นะครับ แต่ถ้าใครสนใจจริงๆก็ อย่างที่ผมบอกนะครับไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็โทรเข้ามาสอบถามกัน ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เก้า เก้า แปด ห้า นะครับ วันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ